สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเคยจำคลิปที่ผมทำได้ ในการที่เราจะไปทำการฟาร์มหรือฆ่าตัว Iron Spiderling นะครับกับตัว Copper Crab นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมใส่อยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นชุดเดียวกันเลยนะฮะก็คือว่าเราจะมีขวานของมาทินดาตีบวก3นะครับ แล้วก็รองเท้ากันติดพิษตีบวก3นะครับ เพื่อเราความจริงเราต้องการสล็อตนั่นแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแหวนไม้นะเพื่อนๆ damage บวก 2 ทั้งคู่นะครับ ส่วนอันเนี้ยก็อาจจะคละกันไปนะเพื่อนๆ ตามกำลังทรัพย์ที่มีนะผมมีบวก 3 บ้างบวก 2 บ้างบวก 3 บ้าง อันนี้ก็ติดเข้ามาความจริงถ้าตัวเนี้ย ได้มาเป็นตัว Lightning Damage อีกอันหนึ่งก็จะดีเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ผม มี Lightning Damage แค่ มีอัญมณีที่เป็นLightning Damage นะ ที่เป็นเม็ดเหลืองเนี่ยแค่ 3 นะ ผมก็เลยติดเป็น Orchid Jewel ไปแทน ซึ่งตัว Copper Crab เนี่ยนะครับโอเคมันแพ้ทาง Lightning Damage แหละกับตัว Physical Damage นะฮะ แต่ทีเนี้ยไอสิ่งที่มันแพ้น้อยที่สุดก็คือ Chaos นะฮะผมก็เลยเลือกติดตัวนั้นนะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะป้องกันนะได้ถึง 30 แต่ตัวอื่นเนี่ยป้องกันถึง 35 เลยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ผมก็เลยติดตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ ชุดนี้เนี่ยสามารถฆ่าตัว Copper Crab นะครับได้ 1 ตัวโดยที่ไม่ต้องทานเลือดเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะเพื่อนๆ1นะครับ วิธีการเข้าไปฟาร์ม แร่ ของสายฟรีต่อยอดด้วยชุดเซตนี้แหละเซตชุดนี้เลยนะฮะสายฟรีต่อยอดเข้าไปฟาร์มแร่ ไปอย่างนี้แหละ ไปแบบไม่ต้องมี pickaxe อ่ะเพื่อนๆเนี่ยนะฮะดูได้เลย Mineral Mining Energy Cost ของผมนี่คือ 4 นะครับ แปลว่าจ่ายเต็มๆเลย Energy นะฮะ แล้วก็ Mineral Mining Damage ผม 5 นะครับจ่ายเต็มๆเลยเหมือนกันนะ แต่เรามีเทคนิคนะครับ2นะครับ เส้นทางการเดินควรจะเดินยังไงนะครับ เส้นทางการเดินในการฟาร์มแร่นะครับ นอกจากแร่เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดเก็บผลไม้เพื่อมาเป็น ต้นทุนในการที่เราจะใช้วนเวียนกันเนี่ยอยู่ใน Ecosystem ของเรานะครับ ใน map ของเรา 3-4 map ตรงเนี้ยเราจะใช้วนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เรื่องที่ 3 นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเดินติดบ่อพิษ ใน Venomous Harrow เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ มันมีวิธีแก้ 2 วิธีนะ คือ 1 กินมะพร้าว เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ อันนั้นมันมะพร้าวนี่มันช่วยเรื่องเมมเนาะถ้าตาบอดเนี่ย ไม่มีอะไรช่วยได้ เพื่อนๆ ตาบอดนะไม่มีอะไรช่วยได้ ยังไงก็ต้องตีพลาดตามจำนวนที่บอด ถูกไหมเหมือนเราตีรังผึ้งอ่ะแล้วเราตาบอดอ่ะนะครับ เราก็ต้องยอมเสียพลังงานไป แต่เรามีเทคนิค นะครับ เดี๋ยวตามไปดูเทคนิคกันว่า แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราไปอยู่ที่ Venomous Harrow ไม่มีไม้ ให้เราตีเพราะว่าเราเป็นสายไม้ไงเราก็ควรจะไปตีไม้ถูกไหมเพื่อนๆเพราะว่า energy สมมุติว่าเราต้องตี mist ทั้งหมด2ครั้งเนี่ยเราก็ต้องตีไม้2ครั้งเราจะทำยังไงถ้าเราอยู่ใน Venomous Hollow นะครับมันไม่มีต้นไม้นะมันมีแต่หินนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ3เรื่องนะครับเพื่อนๆมาตามผมมาเลยนะครับ โอเคนะครับเราจะเข้าไปที่ตัว Toxic Lake นะเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นนะเราจะลงมาที่ Poison Garden ก่อนนะครับ เหตุผลคือต้องการเก็บเห็ดเพื่อนๆเราต้องการเห็ด Shitake นี่เป็นพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับเห็ด Shitake นะครับแล้วก็3นะครับ เราก็จะเดินต่อไปที่ Venomous Hollow เพื่อไปทำการฟาร์มแร่ครับอ่ะไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ คือถ้าบางท่านเดินไม่ไหวนะแต่ว่ามีเห็ด Shitake อยู่แล้วนะครับมีแหล่งพลังงานอยู่แล้วเนี่ยจะเดินแค่ Toxic Lake กับ Venomous Hollow ก็ได้ไม่ต้องลงมาที่ ตัว Poison Garden ก็ได้นะครับแต่ทีนี้เพื่อให้ มันเป็นเขาเรียกว่าครบวงจรนะผมเลยเสนอแบบ เรียกว่าเอา full option ไปก่อนนะครับ full option ไปก่อนส่วนเพื่อนๆจะเลือก ทำแค่2 map ก็ได้2-3 map ก็ได้หรือจะเอา full เลย4 map เลยก็ได้นะครับอันนี้เราเอาเต็มเต็มก่อนนะเต็ม max ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปตัดออกกันเอาเองนะครับ นะครับเราใส่ไม้นะ ตีไม้เข้าไปนะครับ ไปดูทางขวานิดนึงมีแร่ไหมนะครับ มีเจอ1ก้อนนะครับ เราก็จะเสียพลังงานเต็มๆเลยนะครับ เราก็จะลงไปที่ Poison Garden นะเพื่อนๆเพื่อไปทำการเก็บเห็ดเก็บ Energy ให้ครบถ้วนนะครับ อาจจะใช้เวลาเดินหน่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าคุ้มค่านะครับ เนี่ยนะครับเรามาเก็บนะฮะ อุ้ยได้อะไรด้วยเนี่ยอะไรอ่ะอ๋อผลไม้ นึกว่าอะไร นะครับ เดินตามผมเลยนะเดินแบบผมเลยนะฮะครับ จะปลอดภัยนะเพื่อนๆระวังงูด้วยนะเพื่อนๆนะครับมันจะมีงูนะครับ นะครับทีนี้นะครับ อย่างเงี้ย มันไม่มีทางเลือกใช่ไหมต้องตีเห็ดพิษอย่างเดียวนะฮะเราใส่รองเท้าตีบวก3มาแล้วเราวัดใจไปเห็นไหมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคือต้องดูของข้างในด้วยนะเพื่อนๆว่ามันคุ้มค่าไหมพอดีอันนี้เป็น Shitake ผมอยากได้ผมก็เลย จัดไปนะครับนั่นงูเกือบไปละไป เมื่อก่อนชอบซ่อนตัวนะครับ เนี่ยมีแหล่งพลังงานเพียบเลยเพื่อนๆนะฮะครับ พยายามเดินอ้อมอะไรไว้นะเพื่อนๆตรงไหนเพื่อนๆเคยรู้ว่าเคยโดนงูฉกนะครับผมไม่ได้ชี้เป้าไว้ให้นะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เคยโดนแล้วก็เจ็บแล้วจำนะ <laughs> โอเคนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะนะครับโอเคเราก็ไปกันได้แล้วเรียบร้อยเราได้พลังงานได้ Shitake ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการฟาร์มแร่แล้วเพื่อนๆนะฮะ ทำการฟาร์มแร่แล้ว Venomous Harrow เนี่ยเป็นแหล่งของแร่ที่ดีที่สุดแล้วแหละเท่าที่ผมดูมานะถึงแม้มันจะเราสามารถที่จะไปเก็บแร่ที่ Foothill ยาวไป Crystal Cavern ก็ได้นะครับ หรือแม้แต่จะมาที่ Flood Cave ตรงนี้ก็มีแร่เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ Venomous Harrow Toxic Lake ตรงเนี้ยผมมองว่า มันมีแร่ครบถ้วนค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับในการที่เราจะทำฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ทองแร่เงินนะ copper นะครับต่างๆนะครับ แถมเรายังฆ่า copper crab ได้ด้วยตรงเนี้ยนะฮะอย่างน้อยโดยที่ไม่ต้องทานเลือดเลยนะครับ ในเนี้ยจะมี copper crab แน่ๆเพื่อนๆคือยังไงก็มีอ่ะนะฮะ อย่างน้อย 2-3 ตัวนะครับ เนี่ยฮะ ฆ่าได้อย่างน้อย1ตัวนะเพื่อนๆโดยไม่ต้องทานเลือดเลยนะครับใส่ฟรีต่อยอดนะครับ อ่ะทีนี้เราเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่าพลังงานเราเอ้ยเดี๋ยวอุ้ย เกือบโดน ผมยังไม่อยากให้เพื่อนๆเห็นสภาพการเดินตกบ่อแล้วกันนะบ่อพิษ อ่ะมีแร่ตรงนี้อีกไหม ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ ลองดูว่าพลังงานเราจะพอไหมนี่เรายังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับ บางทีในโซนเนี้ยมันแร่เยอะมากนะครับมันทำให้เรา เนี่ยเราเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่าเราต้องน่าจะต้องทานใช่ไหมเพื่อนๆให้เพื่อนๆทาน Shitake ครับ แล้วการทาน Shitake เนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆนะ เนื่องจากว่ามันจะ restore 5 energy นะเพื่อนๆและ gain 8 stack of adrenaline เพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่า มันจะให้พลังงานเราด้วย 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเกมมาเพื่อนๆอย่าไปกินทันทีนะ เพราะพลังงานเพื่อนๆเต็มอยู่ไง เพื่อนๆต้องใช้พลังงานไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ค่อยทาน Shitake เพื่อช่วยในการลด energy ถึง 8 stack เลยนะ แปลว่าพลังงานเนี่ยเพื่อนๆจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะ ถึง 8 ครั้งเลยนะ เราทานอันเดียวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะ เราตีได้กันยาวๆเลยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมผมตี silver เนี่ยนะครับ จากที่ใช้พลังงาน 4 ใช่ไหมมันจะเหลือ 2 เองนะฮะ แปลว่าผมเนี่ย ใช้พลังงานแค่ 4 นะ ในการตีตัว silver นะครับ รอบนี้รู้สึกมันจะมีไม่เยอะเนาะนะครับ แร่ อ๋อมีนี่ไงนะครับ อันนี้ก็ใช้หลายทีเลยนะ อ๋อเกิน แปลว่าความจริงในรอบนี้นะฮะ ถ้าไม่ทานมาเนี่ย ความจริงก็ไม่พอนะ ผมว่านะไม่พอ เพราะว่านี่มันช่วยไปเยอะเลย ความจริงตีหนึ่งก็เนี่ย มันเหลือตีได้อีกแค่4หาร20ใช่ไหมก็คือ5ทีนะครับ มันจะน่าจะเกือบหมดพอดีอ่ะ หรือไม่พอขาดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ ตีหงตีหินอะไรเก็บกลับบ้านไปแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องเดินกลับหรอกผมว่านะครับ มันเหนื่อยเปล่าๆนะฮะ อันนี้ผมถือว่าผมไม่ตีแล้วกันผมแถมให้นะexit นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูประมาณ2อีกรอบ2รอบนะเพื่อนๆนะ มาดูผลประกอบการเรานะครับ25นะเพื่อนเพราะเราฆ่าได้1ตัวถูกไหม นี่ยังไม่มีทองเลยนะ ความจริงเนี่ยปกติผมเข้าเจอเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเรามาดูเข้ากันอีกสัก2รอบแล้วกันเพื่อนๆ มันจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้โชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า เอ้ย ถ้าผมติดพิษขึ้นมาเนี่ย ใน Venomous Hollow เนี่ยทำยังไงนะ เราเดินลงบ่อพิษเข้าไปนะครับ ควรจะทำยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆรู้คำตอบในใจลองตอบมานะ ผมก็ แหมอยากท้าทายเพื่อนๆเหมือนกันนะ ว่าเพื่อนๆจะรู้ไหมถ้าสมมุติ ติดพิษที่ Venomous Hollow ตาบอดขึ้นมาทำไงอ่ะนะฮะ ทำยังไงถึงจะ optimize ที่สุดนะครับโจทย์คำถามนะครับ ไม่มีรางวัลให้นะ <laughs> จนอยู่ตอนนี้ มีแร่ครับ ไม่ไหว ลงไปเก็บ Energy ครับ ความจริงก็ใช้เวลาไม่เยอะนะ ถ้าเราแบบนะฮะ ใครจะไหวจะไปต่อจาก อีกโซนหนึ่งก็ได้นะ <laughs> อันนี้ผมเอาแบบพอดีพอดีนะเพื่อนๆนะเรียกว่าพอดีพอดี ไม่ใช้เวลามากจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ใครเล่นไหวยาวๆก็จัดไปนะเพื่อนๆนะ กรณีอย่างนี้นะ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมจะ ไม่ตีเห็ดพิษอ่ะ ผมไม่ตีเห็ดพิษอ่ะ ผมเอาหินอ่ะ ไม่รู้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ <laughs> ผมยอมเสีย6แต่ถ้าจะวัดใจอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้พอดีมันบังเนาะไม่ดูก่อน ความจริงไม่น่าตีนะ โอเค น่าจะใช้โหมด perspective ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วเนาะอย่างเงี้ย เราจะเห็นของนะเพื่อนๆว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรนะ เมื่อกี้ความจริงถ้าผมเห็นนะ ถ้าผมส่องดูก่อนนะ ผมไม่เข้านะเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันได้แค่ White Button เนาะนะครับ ตรงนี้มีไหมมันเก็บไปยังนะผม เก็บไปแล้วเนาะ ครับ ไปต่อข้างล่างนะ เดินตามผมเลยนะพี่เพื่อนๆนะนะครับ เส้นทางนี้แหละ work อยากจะไปโผล่อีก map หนึ่งถ้าเพื่อนๆเดินไหว นะครับ ก็ดีนะไอเนี้ย map นี้ก็ดีนะเผื่อเจอรังผึ้งไงใช่ไหม ดอกมงดอกไม้ถ้าเราไม่เจอเราไม่ตีก็ได้นะครับ มาเดินชมสักหน่อยนะฮะ ก็ perfect นะความจริงเส้นทางนี้ก็ดีนะเพื่อนๆนะคือเดินมาเนี่ยยาวๆเลยใช้เวลานิดนึงแต่ว่า สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ใช้ได้เลยนะฮะ เพียงแต่ว่าเราต้องมี Shitake เป็นพระเอกนิดนึงเพื่อนๆเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ถ้าผมจะไปตีไม้ต่อใช่ไหมมันก็ได้นะเก็บไม้ต่อได้ด้วยนะครับ นะฮะ ติดอะไรเนี่ย ติดหินใหญ่ด้วยโอ้โห Shitake สักหน่อยพระเอกของเราต้องใช้แล้วล่ะนะครับ ได้ Energy มา5นะเพื่อนๆ ความจริงเสี่ยงกับตัว เห็ดพิษบ้างก็ได้เพื่อนๆ ตีหินบางทีไม่คุ้มหรอกเพราะว่าในเนี้ยมันมี Shitake ให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะพอมันมีให้ Shitake ให้เก็บอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็น ecosystem ที่เก็บไปใช้ไปเก็บไปใช้ไปนะเพื่อนๆนะ มันคุ้มมันคุ้มนะฮะ มันสบายๆนะไม่ต้องคิดมากนะครับ มีกุญแจเปล่าไม่แน่ใจ ช่วงนี้หากล่องเขียวอยู่เพื่อนๆอย่างที่บอกแหละนะฮะจะเอาลูเซนเทียให้ได้นะครับ เก็บเองเปิดเองนี่แหละนะฮะ Shitake ถ้าเกิดเดินครบลูปเลยนะผมว่าใช้ประมาณ2เห็ด แบบว่าเดินจนแบบ ไปจนถึงนู่นได้เลยนะเก็บแร่ให้ครบถ้วนเลยนะอันนี้เรา ตัดเยอะโดนเยอะพอดีผมไปตีหินเยอะด้วยแหละเมื่อกี้นะมันก็เลยต้องอาจต้องกินพลังงานนิดนึงนะเพื่อนๆความจริงอ่ะตั้งใจจะเป็นคลิปที่แบบไม่กินพลังงานเลยนะครับเพราะว่าเราจะใช้ Shitake เป็นพระเอกนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะต้องกินนิดนึงเมื่อกี้ผมไปตัดเล่นไป <laughs> เอาขวานไปทุบหินซะ2ก้อนโอ้โห หายไปเท่าไหร่อ่ะ6ทีคูณ12คูณ4อ่ะ48แล้วอ่ะนะครับมันจะไม่ไหวเอานะเนี่ย Shitake อีกสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ได้ยาวเลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ โอเคครับ เอ๊ะเดินแปลกๆอ่ะอ๋อนี่ทางนี้ มา แหมได้อันนี้ด้วยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนเห็นแร่ใช่ไหมเพื่อนๆมีไหมอ๋อมีอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วผมจะเข้าไปเอาไงอะ เดินทางไหนดีเนี่ย อ๋อไปไม่ถูกเลยนะครับ อ้าวไม่พอนะเพื่อนๆ Shitake อีกนิดนึงนะครับ ไปดูอีกโซนนะครับใกล้สุดทางละนะครับ เนี่ยนะครับเราใช้พลังงานแค่8เองนะเพื่อนๆนะฮะในการตีทองนะครับ ตีแร่ทองก้อนใหญ่นะ มีอีกไหมอะ จากที่ต้องใช้แบบเท่าไหร่อ่ะ4 4 16เราใช้แค่8นะครับหาร2เลยอ่ะนะครับ Shitake นะเป็นพระเอกของรอบนี้เลยนะครับ อุ้ย อันนี้คืออะไร ตาบอดแล้ว โอเค ตาบอดแล้วได้โชว์เพื่อนๆแล้วนะครับ ตาบอดแล้วทำยังไงเพื่อนๆ ไม้ก็ไม่มีให้ตัด ใช่ไหม วิธีการก็คือให้ไปตัดเห็ดเพื่อนๆนะครับ เห็ดเนี่ยมันใช้ช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือว่า เพื่อนๆต้องตัดเห็ดใหญ่ครับ เพราะว่าเห็ดเล็กเนี่ยมันตัดทีเดียวมันล้มนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า อ๋อ ตัดเห็ดเล็กก็ได้ ตัดเห็ดเล็กก็ได้ เพราะว่ามันจะ miss นะฮะ แต่เพื่อนๆต้องจำไว้ว่า เพื่อนๆตัดได้แค่2ทีนะ 1 ใช้พลังงานแค่1 energy เห็นป่ะเพื่อนๆ 2 อย่าไปตัดต่อนะ ไม่ได้ <laughs> นะครับ นะครับ แล้วก็ กินอีกทีนึงก็ได้นะครับ เพื่อนๆกิน Shitake อีกทีนึงก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันต้องไปต่อนะ เพราะว่าพลังงานเราน้อยแล้วไง อันเนี้ยเนี่ยนะ แล้วก็พอหยุดหายละ เห็นไหม ก็คือพูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เราตัดเห็ดแทนที่เราจะตัดไม้นะครับ เพราะมันใช้ช้อปปิ้งเหมือนกัน เป็นไงเพื่อนๆตอบถูกไหม มีคนตอบถูกไหมครับ ฮะ วิธีแก้ตาบอดนะครับ แบบ optimize นะเพื่อนๆนะ นั่นมีแร่นะ ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องทานผลไม้เนาะครับ โอเค ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครบถ้วนเนาะเพื่อนๆเนาะเหลือพลังงานอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็กลับบ้านกันไหนไปดูผลประกอบการกันนะฮะ ครับ นี่คือ2รอบนะเพื่อนๆนะฮะ ก็มีทาน Shitake ไป3นะ ความจริงเนี่ย Shitake กับกล้วยเนี่ยอาจจะไม่ถึงด้วยนะ เพราะว่าผมดันเอา ขวานไปเล่นกับหินซะ2รอบนะครับ อ่ะ มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆ เพื่อความชำนาญนะครับ แล้วก็แร่ความจริงผมเจอเยอะ ผมว่าผมเจอเยอะกว่านี้นะ อย่างแร่ทองเนี่ย แร่เงินบางทีเจอกันแบบนัวๆแบบโอ้โหเยอะมากนะ Shitake นี่ เรียกว่าต้องเป็นพระเอกมาแล้วอะนะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็น เนี่ยความจริงพออย่างเงี้ยปั๊บนะเพื่อนๆกิน Shitake รอเลยก็ได้ คือยังไงก็ได้กินอยู่แล้วนะ Shitake นะครับเนี่ยกินรอเลยเพราะว่ามันเพิ่มพลังงานไปแล้วเราใช้พลังงานไปแล้วนะคือพอใช้พลังงานไปถึง5เมื่อไหร่ปั๊บเพื่อนๆก็กินได้เลยนะครับเพราะเราจะลงหลายแมปอะยังไงมันก็ต้องใช้นะครับ ก็ใช้ผมว่าอยู่ประมาณช่วงนี้แหละนะประมาณ 2-3 เห็ด นะครับต่อรอบหนึ่งนะฮะ คราวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมเหมือนเคยเจอดอกไม้อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะมันจะมีดอกไม้นะมันแบบบางทีแบบ มาตอนมืดๆเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะผมเคยเจอทิวลิปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มา น่าจะเดินกันคล่องนะฝึกกันบ่อยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็คล่องนะครับอันนี้เราก็วัดใจกันไปเลยเพื่อนๆนะ ไหนๆก็ใส่รองเท้ากันเห็ดพิษมาแล้วนะฮะ ว้าว โชคดีมาก นะครับยังไงก็ต้องเข้านะเมื่อกี้ก็ลืมส่องอย่างเงี้ยนะฮะว่ามันได้อะไรตัดไปเรื่อย <laughs> นะครับ แล้วเราก็ไปดู ไอ้นี่หน่อยว่า มีรังผึ้งให้เราไหม นะครับ ผมว่าเดินแบบนี้ perfect นะฮะ บางทีจะตัดไม้บ้างก็ได้นะเพื่อนๆบางทีหลังเนี่ยมันมี energy ไงพอดีเราไม่มีคิวปิดเนาะเราก็ไม่รู้ ไม่มีนะ รังผึ้งมีไหมนะฮะ ไม่มีนะครับรังผึ้ง ไม่ต้องลงไปถึงข้างล่างหรอกนะเพื่อนๆข้างล่างมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ไม่มีรังผึ้งเลยนะเพื่อนๆช่วงนี้หายากนะ <laughs> นะครับแต่ล่าสุดนะมีคนแชร์ใน ผมจำไม่ได้ว่า Facebook หรือ Discord นะ ปรากฏว่ามีรังผึ้ง2รังนะในแมปนั้นซึ่งหายากและหลังๆเนี่ยแบบหายากมากนะครับภาพนั้นนี่เขาบอกว่าโอ้เป็นภาพที่นึกว่าจะไม่ได้เจออีกแล้วนะ2รังในแมปเดียวนะเพื่อนๆอ่ะ เจอเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะ ผมว่าผมตัดหินเล็กดีกว่านะคือใจก็ไม่อยากเสี่ยงนะเพราะว่ามันจะเป็นการเปลือง Shitake ไปอันนี้มันตี3ทีไงนะครับ เนี่ยแล้วเราก็วนใช้ Shitake ตัวเนี้ยได้ซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหมเหมือนกับเราจะแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยอะเพื่อนๆนะ เก็บได้ใช้ไปเก็บได้ใช้ไปนะครับฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ข้อสำคัญคืออย่าโดนงูนั่นเองผมรู้สึกว่าแถวเนี้ยมันจะมีงูนะต้องระวังนิดนึงนะ โอ้โหเนี่ยได้ดูดิได้ Shitake ตั้ง3อันเนี่ย นะครับมาทีเดียวโอ้คุ้มคุ้มคุ้ม โอ้ย4อัน <laughs> ใช้กันเพลินเลยเพื่อนๆนะ ฟาร์มแร่กันสบายเลยทีเนี้ยไม่ต้องกินพลังงานเลยนะฮะ เนี่ยรอบนี้นี่เป็นรอบที่แบบเห็นภาพชัดเจนมากนะครับรอบสุดท้ายที่ผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะ ความจริงเนี่ยจะเก็บไม้ตัดไม้ตัดตอเอาเฮ้ยหาเรื่องละ หาเรื่องละแบบนี้สงสัยจะไปตี Copper Camp ไม่ตายมั้งเนี่ยนะ ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วแหละเนี่ยคือสมมุติเรากิน Shitake ไปนะฮะ เก็บได้เยอะเก็บได้เยอะเราจะฟาร์มไม้ไปด้วยก็ได้ไงเพื่อนๆถูกไหม เราจะฟาร์มไม้ไปด้วยก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับแต่มันได้3ท่อนเองนะเพื่อนๆ <laughs> นะครับไม่มีก็ยังถือว่าพอรับได้นะพอรับได้นะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็กิน Shitake ไปนะฮะ มาดูซิมันจะตายไหมเนี่ย หรือเราจะตายก่อนมัน ว้าย31พอดีเพื่อนๆ แม่จริงๆเลยอ่ะโอเคผมว่าเพื่อนๆพอน่าจะเห็นภาพแล้วแหละเนาะว่าการฟาร์มแร่นะครับ ก็คือว่าใช้ Shitake นะครับในการลดพลังงานในการที่เราสามารถจะเดินได้ถึง4 map เลย นะครับก็คือเดี๋ยวมาดูผลประกอบการหนึ่งไหมผมจะไปตายก่อนนะความจริงเนี่ยแร่เราก็ต้องได้มากกว่านี้นะแต่โอเคคลิปมันก็25นาทีแล้วนะเพื่อนๆเราจะเดินนะครับเพื่อนๆก็คืออย่างที่อธิบายไปเนาะ เข้ามาที่ Toxic Lake ลงมา Poison Garden เชื่อมไป Floral Wood นะครับกลับมาที่ Poison Garden ต่อไป Toxic Lake แล้วไปฟาร์มแร่ที่ Venomous Harrow นะครับฟาร์มโดยการใช้ Shitake ให้เป็นประโยชน์นะครับพยายามอย่าไปทานผลไม้เพื่อนๆมันไม่คุ้มหรอกคือทานเท่าไหร่ก็ไม่พอผมบอกเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ Shitake นะเพราะ Shitake มันได้ถึง8อ่ะคือมันลดพลังงานเราไปถึง8ครั้งนะในการเราออกแรงนะเพื่อนๆผมบอกเลยประโยชน์ของ Shitake ตอนนี้เยอะมากดีมากในการที่จะไปฟาร์มแร่นะครับเชื่อผมนะ ผลไม้เนี่ยเพื่อนๆทานเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพื่อนๆจะตีไอ้แร่นั่นสมมุติว่าจะตี8ครั้งไอ้นี่ต้องทาน ไอ้นี่แอปเปิลแดงไป8ผลนะทานไอ้นี่2 3 4ผลเลยนะใช่ไหม Shitake เพื่อนๆทานอันเดียวนะครับแล้วเข้าแบบนั้นเนี่ยโหเมื่อกี้เก็บเรื่อง4อันนะครับแล้วความจริงวิ่งได้ยาวๆเลยเมื่อกี้พอดีผมไปเดินพลาดหลักๆเลยนะเพื่อนๆอย่าโดนงูฉก อย่าพลาด นะครับแล้วเมื่อกี้ผมไปโดนอะไรนะสักอย่างหนึ่ง นะครับ จำไม่ได้ละพลังงานมันเลยลดลงไปนะครับก็พยายามอย่าให้พลังงานลดเพื่อให้เราจะได้ตี Copper Crab เพิ่มได้นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยก็เป็นแนวทางในการฟาร์มแร่นะเพื่อนๆแล้วก็แก้ พิษในกรณีที่เราตาบอดนะให้ไปตีเห็ดแต่ต้องคำนวณจำนวนตีดีๆนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าตีเกินขึ้นไปกลายเป็นตีเห็ดแล้วเห็ดมันล้มขึ้นมานะครับอันนี้ก็ซวยไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับ